สวัสดีครับข่าวลึกปมลับกลับมาพบกับคุณผู้ชมวันนี้เรามาพูดถึงเรื่องครม.ประยุทธ์ สองทับสอง ที่เห็นหน้าเห็นตากันไปเรียบร้อยแล้วถือว่าตรงตามโผที่ออกมาก่อนหน้านี้แต่มีเซอร์ไพรส์นิดหน่อยโดยเฉพาะการที่บิ๊กตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีวางขุมกำลังรองนายกรัฐมนตรีใหม่หลังจากที่ไม่มีกลุ่มของนายสมคิดจาตุศรีพิทักษ์แล้วเริ่มตั้งแต่นายดอนปรมัตถ์วินัยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศที่หลายเดือนก่อนมีข่าวว่าจะขอพักหลังจากร่วมงานมาตั้งแต่ยุครักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.แต่ในช่วงการจัดทัพปรับครม.ปรากฏว่าเจ้าตัวเปลี่ยนใจอยู่ช่วยงานบิ๊กตู่ต่อนอกจากได้ตำแหน่งเดิมแล้วดอนยังได้เลื่อนชั้นเป็นรองนายกรัฐมนตรีชนิดไม่มีข่าวหลุดข่าวลอดข่าวคาดเดาออกมาก่อนหน้านี้เลยแม้แต่น้อยและตามคิวที่บิ๊กตู่ออกมาเฉลยเหตุผลว่าเป็นเพราะต้องการเพิ่มมิติด้านเศรษฐกิจให้กับกระทรวงการต่างประเทศจึงทำให้ดอนเพิ่มมิติจากนักการทูตมาเป็นพ่อค้าด้วยและการแต่งตั้งเป็นรองนายกรัฐมนตรียังจะทำให้มีอำนาจเจรจาแทนนายกรัฐมนตรีได้เวลาไปต่างประเทศเรื่องของเรื่องก็เพราะว่าไม่มีคนรับผิดชอบงานด้านนี้โดยตรงและก่อนหน้านี้เป็นหน้าที่ของนายสมคิดที่มักจะเดินทางไปโรดโชว์เจรจาการค้าการลงทุนกับต่างประเทศและยังเป็นรองนายกรัฐมนตรีที่กำกับดูแลกระทรวงการต่างประเทศอีกทีด้วยขณะที่คนที่เข้ามาใหม่ในครม.ครั้งนี้คือเสี่ยพงษ์สุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชารองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานที่แม้จะได้เป็นรองนายกรัฐมนตรีเหมือนกันและเกี่ยวข้องกับกระทรวงเศรษฐกิจโดยตรงมากกว่าแต่ในแง่ของการค้าการขายและ connection กับต่างประเทศเมื่อเทียบกับนายสมคิดแล้วยังห่างชั้นกันเยอะในส่วนของเสี่ยพงษ์นั้นก็ได้นั่งควบรองนายกรัฐมนตรีอีกตำแหน่งทั้งที่ก่อนหน้านี้ก็มีข่าวลือว่าจะเป็นนายปรีดีดาวฉายรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเป็นเรื่องที่พอจะเข้าใจได้ว่าได้มานั่งตรงนี้ก็เป็นเรื่องของความสัมพันธ์นายปรีดีแม้จะเป็นขุนคลังที่ควรจะได้นั่งเป็นรองนายกรัฐมนตรีอีกตำแหน่งแต่ในแง่ของปฏิสัมพันธ์กับพรรคพลังประชารัฐนั้นแทบจะไม่มีเลยเป็นคนนอกอย่างแท้จริงที่มาจาก connection ของบิ๊กตู่เท่านั้น แตกต่างจากนายสุพัฒนพงษ์ที่ถือว่าเป็นคนกันเองกับแกนนำพรรคพลังประชารัฐหลายคนมีความสนิทสนมกับนายณัฐพลทีปสุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการและยังได้รู้จักมักคุ้นเป็นอย่างดีกับทีมเสนในตึกไทยคู่ฟ้าที่บางคนมีตำแหน่งเป็นบอร์ดในรัฐวิสาหกิจด้านพลังงานดังนั้นจึงมีความเหมาะสมที่จะมานั่งเป็นรองนายกรัฐมนตรีที่จะต้องกำกับดูแลกระทรวงเศรษฐกิจในโควต้าของพรรคพลังประชารัฐขณะที่เก้าอี้ตัวอื่นๆก็เป็นไปตามโผมีนายอนุชานาคาสายได้นั่งเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนอกจากจะได้คุมสื่อแล้วการมาอยู่ตรงนี้จะได้ทำงานใกล้ชิดกับบิ๊กป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐซึ่งตนเองเป็นเลขาธิการพรรคอนุชายังจัดทำหน้าที่ประสานงานกับวิปรัฐบาลและตอบกระทู้แทนบิ๊กตู่ในสภาด้วยแต่เดิมนั้นกลไกวิปรัฐบาลต้องให้บรรดารัฐมนตรีจากพรรคพลังประชารัฐเข้ามาช่วยซึ่งก่อนหน้านี้สำหรับตำแหน่งประจำสำนักนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีชื่อเทวัญลิปตพัลลภซึ่งไม่ได้เป็นคนที่มาจากพรรคแกนนำอย่างพรรคพลังประชารัฐการได้นายอนุชามาก็จะทำให้กลับมารับผิดชอบโดยตรงถูกฝาถูกตัวมากขึ้นเพราะเป็นคนจากพรรคพลังประชารัฐซึ่งเป็นแกนนำและเป็นเลขาธิการพรรคอยู่ด้วยส่วนที่กระทรวงแรงงานก็เป็นของนายสุชาติชมกลิ่นสสจังหวัดชลบุรีได้เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานสมใจตามความฝันโดยมีนางนฤมลพินโยศรีวัฒน์ที่บรรลุความฝันของตัวเองได้เป็นรัฐมนตรีสมใจเช่นกันกระทรวงแรงงานในยุคครม.ประยุทธ์ สองทับสอง จะถูกประยุกต์ให้เป็นกระทรวงเศรษฐกิจเต็มตัวโดยเฉพาะในปัจจุบันรัฐบาลกำลังเผชิญกับปัญหาการว่างงานซึ่งจะเป็นปัญหาที่หนักหนาสาหัสมากกว่านี้ในช่วงไตรมาสสุดท้ายของปีดังนั้นกระทรวงแรงงานจึงเป็นกลไกที่สำคัญที่จะอยู่ในสายของทั้งบิ๊กตู่และบิ๊กป้อมที่จะต้องเดินตามแนวนโยบายของรัฐบาลเท่านั้นไม่สามารถคิดโปรเจกต์อะไรที่นอกเหนือจากนี้ไปได้นายสุชาติจะเป็นฝ่ายบู๊ที่คอยไปเจรจาไก่เกลี่ยกับบรรดาสหภาพต่างๆเพื่อไม่ให้ออกมาเคลื่อนไหวขณะที่นฤมลนั้นพยายามจะล็อบบี้เข้ามาหาบิ๊กป้อมอีกครั้งเพื่อให้ดูแลกรมที่สำคัญสุชาติเองแม้นปากจะบอกว่าสามารถทำงานร่วมกับนฤมลได้เพราะเป็นพี่น้องกันแต่ดูแล้วก็อยากจะแสดงบารมีของการเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานไม่ใช่ฐานะร่วมงานกับรัฐมนตรีคนอื่นกล่าวคือนฤมลจะออฟไซด์นายสุชาติไม่ได้การจะดำเนินการอะไรต้องรออนุมัติจากสุชาติก่อนซึ่งขั้นตอนสุดท้ายก็คือบิ๊กป้อมในฐานะรองนายกรัฐมนตรีที่กำกับดูแลกระทรวงนี้ อย่างไรก็ตามการที่นฤมลได้เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงแรงงานตามฝันนั้นมองดูภายนอกเหมือนบิ๊กตู่โปรดปรานแต่หากมองตำแหน่งแล้วถ้าบิ๊กตู่ให้ใจจริงทำไมจึงไม่เอามาเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีอยู่ใกล้ตัวแต่ดีดออกมาไกลถึงกระทรวงแรงงานและที่สำคัญเป็นเพียงรัฐมนตรีช่วยเท่านั้นการให้นฤมลเป็นรัฐมนตรีเป็นเหมือนการตัดปัญหาและไม่อยากที่จะขัดใจกับพี่ใหญ่มากกว่าครม.ชุดนี้จะมีเวลาพิสูจน์ผลงานกันให้เสร็จรวดเร็วทันใจและได้อย่างมีประสิทธิภาพกับภารกิจฟื้นฟูสังคมและเศรษฐกิจเป็นหลักในท่ามกลางปัญหาการเมืองที่รุนแรงเข้ามาทุกด้านทุกขณะจึงไม่แน่ใจว่ารัฐบาลชุดนี้จะอยู่ข้ามปีนี้ได้หรือไม่ข่าวลึกปมลับจะกลับมาพบผู้ชมอีกครั้งทางช่อง News One วันนี้ผมและทีมงานขอลาไปก่อนสวัสดีครับ